แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพเซิร์ฟเวอร์จีนย่อระหว่างชีเฉียงเฉียงกับชีตงตง ศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่าพลังระดับสุลต่านน่านฟ้าเมืองจีน พลัง 1,000 ล้านเจอกับ 1,000 ล้านใน meta ที่อะตอมิกร่าง UR กลับมาอีกครั้ง ขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มาครับวันนี้นะไปลุยกันเลยครับในศึกดวลเทพนะครับ ตรงนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยเล่นอะตอมิกเหมือนกันนะครับ ส่วนทางฝั่งฉีเฉียงเฉียงเนี่ยก็เปิดก่อนนะ แล้วก็ทางฝั่งเชียงตรงเนี่ยเปิดตามนะครับ มาจังหวะนี้ปึ้มมาโอ้โหจังหวะนี้เจนอสครับปาดขึ้นมาดอกนี้ครับอะตอมิกเกือบสิ้นชีพครับ แล้วก็ไล่ไอ้ต่อยมาดอกนี้จากทางฝั่งของหน้ากากหวานนะครับ ใน meta นี้หน้ากากหวานต่อยขึ้นกลับมาบ้างโอ้โหจังหวะนี้แกฮิวเลือดกันแบบหลอด2หลอด3หลอดครับแล้วเจนอสปาดมาดอกนี้โอ้โห เกือบจะมองเท่งครับ damage ตรงนี้แล้วทางฝั่งนี้โบรอสเข่าไป1ทีนะครับยังไม่ได้เก็บ stack ครับในตอนนี้แล้วดูอะตอมิกคริซึมครับปาดจังหวะนี้โอ้โห damage ไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าแจกบทขยี้แบบเบิ่มๆนะ แล้วก็ทางฝั่งของฉีเฉียงเฉียงนะครับลูกไฟไม่พอใช้กันแล้วครับโอ้โหใน meta นี้ครับ น่าจะใส่อะตอมิกมาเพื่อที่จะให้ตัวละครเนี่ยนะ ตัวของตัวละครอะตอมิก passive 2เนี่ยนะฮะลดพลังโจมตีถึง 40% ด้วยกันนะครับเจนอสก็เลย damage อาจจะไม่ได้เวอร์มากเหมือนตอนที่ไม่ได้ใส่อะตอมิกนะครับสังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยทีมถึกกันเยอะเลยนะครับ ใน meta ของหน้ากากหวานตอนที่อัพดาวขึ้นมาเป็น4ดาวม่วง5ดาวม่วงนะฮะ ค่อนข้างที่จะเห็นความสำคัญของหน้ากากหวานขึ้นมาครับสำหรับใน meta นี้นะโอ้โหดูว่าโล่นี่ปกติ phase 1เนี่ยโล่เลือดเนี่ยหายหมดแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหยัง4หลอด3หลอดอยู่เลยครับแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหเจนอสครับปาดมาดอกนี้ได้เสียวได้ลุ้นนะครับ หายไปเลยครับทางฝั่งอะตอมิกครับแล้วก็หน้ากากหวานครับไล่ทุบมาฮิวเลือดขึ้นมาก่อนครับแล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับหน้ากากหวานฮิวเลือดขึ้นมา เนี่ยตรงนี้อะตอมิกแกตายไปแล้วนะครับเหลืออะตอมิกทางฝั่งฉีเฉียงเฉียงครับแล้วก็เอาหน้ากากหวานทางฝั่งของเจนอสครับโอ้โหป่ามา500ล้านครับ500ล้าน damage ครับตรงนี้โล่ขึ้นทั้งคู่เหมือนกันครับแล้วก็ทางฝั่งโบรอสครับเข่า มา2ที2ดอกเน้นๆครับ โอเคครับมาตรงนี้ phase ที่2เนี่ยน่าจะจบไปแบบรวดเร็วนะฮะไม่ค่อยมี ความแตกต่างอะไรครับแล้วก็โบรอสทางฝั่งนี้โอ้โหเข่ามา2ทีแบบเบิ่มๆนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ไล่เข่ามาครับหายไปเลยครับแล้วก็เกโรครับ ไล่ ulti มาดอกนี้1ทีครับส่วนโซนิกเนี่ยแก ตายไปแล้วนะครับทางฝั่งเฉียงเฉียงครับไม่มีโซนิกเล่นแล้วนะฮะ แล้วก็เกโร ulti 1ทีครับต่อกันมาใน phase ที่3ครับ มาตรงนี้ฮะตัวของโซนิกครับโซนิกไล่ปาดก่อนมาทางฝั่งเฉียงตรงเฉียงตรงแกปาดแม้ปึ๊บ ปาดเปิดมาก่อนตรงนี้4.6 ล้านนะครับ แล้วก็เจนอสครับมา ultimate skill ปึ๊บปั๊บโอ้โหโต้มา700 ล้านครับโล่ขึ้นเหมือนกันนะฮะ damage อาจจะไม่ได้เวอร์แบบ 2-3 พันล้านนะครับแต่ว่าโล่ก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะ มีติดไม่ย่อท้อสีแดงไปนะครับแล้วก็ทางฝั่งชีตรงๆครับหน้ากากหวานทุบหน้ามาแล้วทางฝั่งเจนอสครับมาดูว่าปาด damage เท่าไหร่ครับเจนอสปาดมาดอกนี้โอ้โห500 ล้านครับใน meta นี้ครับเจนอสครับก็น่าจะลดความเวอร์ไปสมควรนะฮะเพราะว่าตรงนี้หน้ากากหวานนะ มีบทบาทกับ meta อย่างชัดเจนนะครับในตอนที่เข้ามาเดือนแรกเนี่ยนะฮะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างครับแต่พอตอนหลังๆแล้วเนี่ยช่วงกลางเดือน จะสิ้นเดือนเนี่ยนะพอปั้นหน้ากากหวาน5ดาวแล้วเนี่ย นะค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่ามันถึกกว่าเดิมเยอะครับ สังเกตดูนะซึ่งเจนอสครับทางฝั่งฉี่ตรงๆขวามือเนี่ยแกมีถึงเลือดถึง4หลอดด้วยกันนะครับฮิวเลือดขึ้นมารัวๆฮิวเลือดขึ้นมาเน้นๆครับแล้วจังหวะนี้ครับ phase ที่4กันไปแล้วครับ passive ในการลดพลังโจมตีของอะตอมิกหมดไปแล้วฮะแล้วมาดูครับ meta นี้เปิดมาใน phase ที่4ครับเจนอสครับฝั่งฉีเฉียงปาดก่อนจังหวะนี้โอ้โห215 ล้านเท่านั้นครับแต่โซนิกครับไปสวรรค์เรียบร้อยครับ ทางฝั่งกาโร่นะทางฝั่งโบรอสแกก็กาโร่ไม่มีครับทางฝั่งโบรอสเนี่ยแกก็มีโล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ โบรอสใน meta นี้ครับแล้วก็มาปาดขึ้นกันมา547 ล้านครับ547 ล้าน damage ครับ damage อาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดพันล้านแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่าถึกขึ้นมาแบบชัดเจนครับแล้วก็เข่ามา3ดอกครับตอนนี้เกโรไปสวรรค์แล้วนะฮะแล้วก็เข่าคืนกลับมาบ้างปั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 งโอ้โหดองดองมาจังหวะนี้ครับ3ดอก3ทีเน้นๆแล้วก็ดองดองต่อมาดองดองดองโอ้โหดอง4ดองเลย นะครับดองดองมา4ดองเลยนะเข่ามา4ทีครับ เอาละครับทางฝั่งนี้ หน้ากากหวานก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับทางฝั่งเฉียงเฉียงครับส่วนฉีตรงๆหน้ากากหวานก็ยังอยู่เหมือนกันครับ ใน meta นี้นะครับยังอยู่ทั้งคู่เลยนะยืนอยู่3-3ครับแต่ว่าเลือดของฉี่ตรงๆนะเหลืออยู่3หลอดนะครับ ตรงนี้เลือดเนี่ยเหลืออยู่3หลอดนะส่วนทางฝั่งฉีเฉียงเฉียงนี่แกก็เลือดอยู่เหลืออยู่2หลอดครับโอ้โหทางฝั่งฉีตรงๆนี่เหมือนจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยอะแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้โอ้โห300ล้านครับเรียบร้อยอะ ตรงนี้ทางฝั่งของหน้ากากหวานครับแตกพ่ายไปแล้วนะครับในเฟสที่5ครับแล้วก็ดอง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  ดองกันรัวๆนะ โบรอสครับดองรัวๆดองเน้นๆครับเอ้าแล้วทางฝั่งโบรอสของหน้ากากหวานขวามือเนี่ย นะครับฉี่ตรงๆเนี่ยแกไม่มีลูกไฟใช้กับโบรอสนะครับแล้วก็โบรอสฉี่เฉียงๆดอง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 มาตรงนี้โอ้โห ดองแบบรัวๆเน้นๆนะครับดอกนี้ แล้วก็ไล่หิวเลือดมาก่อนครับจังหวะนี้แล้วก็เจนอสครับปาดมาตรงนี้โอ้โห300 ล้านครับ โล่ขึ้นกันกระจุยครับมีเลือดเหลืออยู่2หลอดครับแล้วก็ดองดองดองซ้ำมา3ที4ทีครับ ใส่หน้ากากหวานไปสวรรค์แล้วนะครับมากันในเฟสที่6ครับแล้วก็ทางฝั่งเสียงตรงดอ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 งโอ้โห ดอกนี้ครับเจนอสครับตายไปแล้วครับแล้วดูว่าฉี่ตรงๆค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากเลยนะครับ จังหวะนี้ครับเหลือ นะทางฝั่งโบรอสครับโอ้โหนี่จังหวะฉี่เฉียงเฉียงนี่ก็เหลือแค่โบรอสตัวเดียวนะครับแล้วก็โบรอสไล่เข่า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 มันดอกนี้4ทีติดไม่ย่อท้อแบบเน้นๆครับ เฟสนี้เฟสที่7นะครับแล้วจังหวะนี้ดองคืนกลับไปบ้างโอ้โห เนี่ยจังหวะเจนอสครับของฉี่เฉียงฉี่ทางฝั่งฉี่ตรงๆนี่ก็โดนดองโอ้โหดองรัวๆเน้นๆครับ แม่โบรอส แม่ดองรัวๆเน้นๆแล้วก็โดน trade ขึ้นกลับมาบ้างครับโอ้โหย้ำกันไปที่ตัวเดียวครับเฟสที่7ครับต่อมาเฟสที่8ครับเอากันไม่ลงครับแล้วจังหวะนี้ปาดเลยครับยังไม่ตายครับ แล้วก็โบรอสครับดอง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 โอ้โห4ทีครับทางฝั่งฉี่เฉียงเฉียงยังไม่ตายครับ เฟสที่8ไปแล้วครับแล้วก็ trade คืนไปจึงเข่าเข่าเข่าตีเข่าเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห โบรอส1-1ครับแล้วก็ไล่ ulti มาอีกสักรอบหนึ่งแบบเน้นๆโอ้โห เอาละครับตรงนี้ครับเฟสจะเข้าเฟสที่9แล้วนะครับแล้วก็ฉี่ตรงๆเข่ามา300 ล้านครับ ยังไม่ตายครับต่อมาในเฟสที่9แบบต่อเนื่องครับโอ้โหสู้กันสุดใจจริงๆครับคู่นี้ปึ๊บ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 โอ้โหแล้วดองมาตรงนี้ โอ้โหยังไม่ตายครับ แล้วก็ไล่ไม้หนึ่งทีดองดองดองแม่ ติดไม่ย่อท้อครับ เอาละครับมาตรงนี้ครับทางฝั่งของหน้ากากหวานครับฉี่ตรงๆครับก็เข่าคืนกลับไปบ้างครับโอ้โหก็ยังไม่ตายครับ ติดไม่ย่อท้อกันรัวๆครับมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วเข่าซ้ำมาที่โล่ครับโอ้โหท่านผู้ชม แม่จีนตรงๆก็ยังปิดบัญชีไม่ได้ครับ turn ที่10 turn สุดท้ายครับโอ้โหจังหวะนี้เอาจนถึง turn สุดท้ายเลยครับได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้วก็ไม้เข่าอีกหนึ่งทีครับโอ้โหเนี่ยสังเกตดูนะครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับการมาของหน้ากากหวานครับใส่กันมาถึง turn 10กันไปเลยครับแล้วก็เอา ฉี่ตรงๆอะ แม่ก็เป็นทางฝั่งฉี่ตรงๆนะครับโดนทางฝั่งฉี่เฉียงเนี่ยเปิดก่อนได้ปูดนะฮะฉี่ตรงๆนี่เป็น meta ที่เปิดช้ากว่าครับ speed ช้ากว่าแต่ก็ชนะมาด้วยครับ turn ถึง turn ที่10เลยนะครับสังเกตดูว่าทุกคนใน meta นี้ครับตัวละครตัวต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเอาตัว damage มาแทน Atomic นะฮะเพราะว่าเล่นกันถึง turn 10กันไปเลยนะครับสำหรับ meta นี้นะฮะในตัวหน้ากากหวานเนี่ยพอมันดันสุดมา5ดาวม่วง5ดาว6ดาวอะไรแล้วนะครับค่อนข้างที่จะมีผลกับความถึกของเกมของทีมมากๆเลยนะครับก็สู้กันยัน turn 10กันไปเลยนะโอเคผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับศึกดวลทวยเทพเซิร์ฟเวอร์จีนย่อล่าสุดครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ